สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Madam Cactus นะคะ วันนี้นะคะปุ๊กได้พัสดุมานะคะ จากจากไหน จากภักดิ์แคคตัสนะคะ ปุ๊กสั่งต้นไม้ไว้ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะว่าข้างในนี้มีต้นอะไรบ้าง แล้วก็สวนภักดิ์แคคตัสเนี่ยเขาแพ็คของให้เราเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ เปิดแบบโหดร้ายมากค่ะ ขี้เกียจไปเอามีด ขี้เกียจไปเอากรรไกรนะคะ ก็ใช้นี่แหละ ใช้แหนบเปิดเอา ถ้าคนไทยก็เรียกมักง่าย <laughs> ก็ไม่เป็นไรมาก อ่า นะคะ เขาแพ็คให้เรามาใช้ได้เลยค่ะ กระดาษหนังสือพิมพ์รองชั้นที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็มี bubble อ๋อ bubble เนี่ยนะคะ เขาห่อต้นไม้ให้เราค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราได้ต้นอะไรกันมาบ้าง ปุ๊กสั่งมา โอ้โห ทำไมหลายต้นจัง เอ๊ะ ปุ๊กว่าปุ๊กสั่งสามต้นนะ หรือยังไง หรือว่าภักดิ์แคคตัสเขาเอ่ออาจจะมีอะไรแถมมาให้เรา เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เรามาแกะกันดีกว่านะคะ ห่อแรก มันคือต้นอะไร ปุ๊ก เอฟโลบีเวียมานะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ดูซิว่าเราจะได้โลบีเวียไหม <laughs> เรา เอฟ โลบีเวีย เราก็ต้องได้โลบีเวียสินะ เออ ปุ๊กก็พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย ก็พูดให้มันขำๆนั่นนะคะ แทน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 อ้าว ตื่นเต้นแล้ว อ่า นึกออกแล้ว ปุ๊กไม่ได้ เอฟ แค่โลบีเวียค่ะ ปุ๊ก เอฟ ที่มันเป็นเซตด้วย อันนี้แมม ไม่ใช่ อ่า แมมค่ะ แมมขนนกเหลืองนะคะ ต้นที่หนึ่ง วางไว้ก่อนนะคะ เอาวางไว้ก่อนมาอ่ะ เรามาดูต้นถัดไป ต้นที่สอง อ่า นึกออกแล้ว น่าจะ ปุ๊กน่าจะ เอฟ โลบีเวียเนี่ย สองต้น แล้วก็ที่เป็นเซตอีกหนึ่งเซต แทนแทนแทน อะไรเอ่ย ต้นนี้ชื่อว่า จำไม่ได้อะ หนามทุเรียนไหม เพื่อนๆท่านใดรู้ โอ้โห ติดตุ่มดอกแล้วด้วย เดี๋ยวปุ๊กจะลงปลูกเลยค่ะ น่าจะหนามทุเรียนนะคะ เป็นแมม แมมหนามทุเรียนนะ ปุ๊กคิดว่า ถ้าผิดนะคะ เพื่อนท่านใดรู้ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ เพราะว่าปุ๊กเป็นมือใหม่ไม่ค่อยมั่นใจกับ กับ เอ่อ บางต้นที่เรา เราไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ ต้นต่อไปค่ะ เรามาดูกันต่อ พามพาม อืม ช่วยกันลุ้นค่ะ เราเห็นรากแล้ว เราเห็นรากแล้ว แทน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  โอ้โห เขาค่อนข้างที่จะแพ็คดีค่ะ แน่นหนา ไอ้เราก็ใจร้อนนะคะ รีบฉีกอยากจะรู้ อ่า เห็นแล้ว เห็นแวบๆ ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นแมมขนนกขาว อ่า ใช่จริงๆค่ะ แมมขนนกขาว ต้นที่สามแล้วนะคะ ต้นที่สี่ เพื่อนๆตื่นเต้นกันไหมเอ่ย ส่วนภักดิ์แคคตัสนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ เจ้าของนะคะ เป็นทนายหนุ่มรูปหล่อ นิสัยดีน่ารักค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำหลายๆอย่างดีมากเลยเกี่ยวกับ มือใหม่หัด หัดเลี้ยง cactus นะคะ ถามคำถามไปน้องเขายินดีตอบทุกคำถามเลยค่ะ อันนี้ชื่ออะไรเลี้ยงยังไงเขาบอกนะคะ ไม่กักความรู้เลยน่ารักมาก ถ้าเพื่อนๆท่านใดบ้านอยู่แถวนครปฐมนะคะ หรืออยู่ใกล้ๆ เช่นกรุงเทพราชบุรีก็ลองแวะไปดูนะคะ เฮ้ยนี่อะไร นี่ยิมโน สอง สี่ หก แปด ยิมโน แอล บี นะคะเนี่ย แปดภู หนึ่งต้น อันนี้มีอีก อ๋อ หรือว่าต้นนั้นได้ฟรี จำไม่ได้ อ่า ยิมโนต้นที่สอง ยิมโน แอล บี เหมือนกัน สอง สี่ หก แปด อ่า แปดภูเหมือนกัน ว่า ถอดแล้วก็ ตัดรากไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยวปุ๊กจะเอาลงปลูกค่ะ นี่ยิมโน ต้นที่สองค่ะ อ่า อันนี้แกะได้เลย แม่ บับเบิ้ลนี่นะคะ กับกล่องพัสดุเราอย่าทิ้งนะคะ เราเก็บไว้ส่งต้นไม้ให้เพื่อน ขายต่อได้ ปุ๊กว่าปุ๊กกำลังจะลอง เอ่อ ไลฟ์ขายนะคะ หรือไม่ก็อาจจะโพสต์ขาย เพราะว่าเวลาเรามีเยอะๆ เราเพาะไว้ก็ เออ ขายดู ขาย ลองขายดูนะคะ จะได้เป็นค่าปุ๋ยค่าดินให้น้อง อันนี้เป็นแมม น่าจะเป็นแมมขนแมวนะคะ หรือผสม ปุ๊กไม่แน่ใจค่ะ ต้นถัดไป เซตนี้น่าจะ สามร้อยบาท อ้อย สามร้อยเก้าสิบค่ะ ไอ้ต้นเล็กๆพวกเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าได้มากี่ต้น สามร้อยเก้าสิบ คุ้มไหมคุ้ม เผื่อเพื่อนๆคนไหนท่านใดว่างนะคะ ลองเข้าไปส่องในเพจ เอ่อ ภักดิ์แคคตัสนะคะ แล้วก็ลองเข้าไปติดตาม แล้วก็ลอง เอ่อ เอฟ ต้นไม้ร้านนี้ดูนะคะ คือแนะนำเลยสวนสะอาด ต้นไม้ก็สมบูรณ์ ไม่เคยมีปัญหาเลยค่ะ วันก่อนปุ๊กซื้อมา ต้นไม้สมบูรณ์ทุกต้นเลย ดินปลูกก็ดี โอ้ยทำไมอันนี้แกะยากจัง เดี๋ยวต้องไป inbox ถามหน่อย ว่าน้องแพ็คแน่นขนาดเนี้ย จะไม่ให้พี่ปลูกต้นเลยใช่ไหม <laughs> ล้อเล่น อ้าย นี่อะไรเอ่ยคะ อิลุสมุค่ะ น่ารักเนาะ ต้นถัดไปนะคะ อิรุสมุ เสร็จแล้วต้นถัดไปคือ อืม คามิเน่ คามิเน่เหลืองค่ะเพื่อนๆ นี่ โอ้โห อืม ช่วยกันลุ้น แทนแทนแทน นี่ค่ะ คามิเน่เหลือง เซ็ตสามร้อยเก้าสิบได้อะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ คามิเน่เหลือง อิลุสมุ แมมขนนกเหลือง แมมขนนกขาว แล้วก็ อืม อันนี้หนามทุเรียนหรือเปล่า จำไม่ได้นะคะ แมมขนแมว แล้วก็ยิมโนสองหน่อ ปุ๊กคิดว่ายิมโนนี่น้องเขาแถมมาให้แน่เลย เพราะว่าปุ๊กจำได้ว่าในเซตที่ปุ๊กเอฟเนี่ยมันมีแค่ห้าต้นนะ สงสัยน้องเขาไม่ใช่ห้าหกต้นค่ะ อุ้ยโดนดอก เดี๋ยวดอกมันกระทบแล้วเราลงปลูกแล้วมันจะไม่บาน นี่เพื่อนๆดูค่ะ สอง สี่ หก หกต้นนี้นะคะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาท ส่วนยิมโนสองต้นนี้น้องเขาแถมมาให้ โอ้ น่ารักมากเลยนะคะ กับภักดิ์แคคตัสค่ะ ทีนี้ เรามาดูอีกสองต้นนะคะ นั่นคือโลบีเวียค่ะ ดอกส้มกับดอกโอรสนะ ถ้าปุ๊กจำไม่ผิดที่ปุ๊กเอฟไป จริงๆก็อยากได้ทุกสีแหละค่ะร้านนี้ ต้นไม้เขาสวย แต่เอฟไม่ทันค่ะ อินเทอร์เน็ตแรงไม่พอ หรือไม่เราก็มือเร็วไม่พอ <laughs> ต้องเชื่อไหมว่าต้อง ต้องพิมพ์ชื่อตัวเองค้างไว้ พอเขาบอกราคาปุ๊บดิ โอ้โห กด กดนี่นิ้วแทบล็อกเลยค่ะ เพราะว่า กลัวไม่ทัน และแล้วมันก็ไม่ทัน เวลาเขาไลฟ์สดขายทิ้งเนี่ย ก็น่าจะประมาณครั้งละห้าสิบต้นมั้ง ถ้าเป็นพวกโรบิเวีย ก็ได้มาสองต้น ดีนะคะ ยังได้ ลอง ลองไลฟ์สดเนี่ยของเขาเนี่ยนะคะ ลอง F ในไลฟ์สดเนี่ย ปกติ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่โรบิเวียค่ะ อันนี้คืออิชินอฟค่ะ อิชินอฟ ขอโทษ ขอโทษ พูดผิด F เอง แล้วก็ลืมเอง อันนี้อิชินอฟนะคะ ดอกสีส้ม ต่อไปนะคะ อันถ้าอย่างนั้น อันนี้ก็ต้องเอ็มอิชินอฟเหมือนกัน ลืมแล้ว ดูสิ ก็เริ่มแก่แล้วนะคะ ก็ต้องลงหลงหลงลืมลืมบ้าง เป็นธรรมดา แต่ก็ต้นไม้เนี่ยจำแม่นนะ หมายถึงว่าต้นที่มันอยู่ในสวนอยู่ในถาดของเราเนี่ย เราจะจำได้ค่ะ ว่า เฮ้ย ต้นนี้มันหายไปไหนวะ อะไรแบบนี้ ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ปุ๊กคิดว่าคนที่เลี้ยง cactus นะคะ จะเป็นอย่างนี้ทุกคน คืออย่าง คือยังไงอะ เรารักเขาอะนะคะ เราก็จะให้ความสนใจเขาเป็นพิเศษ ก็จะจำ ก็จะเฝ้าดู เฝ้าติดตามผลงานของตัวเอง นู่นนี่นั่น ต้นนี้ออกดอกหรือยัง อะไรอย่างนี้ ต้นนี้แห้งไปไหม เปลี่ยนดินให้น้องไหม อ่า อิชินอฟเหมือนกันค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสีโอรส ติดตุ่มดอกแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะลงปลูกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาดอกเขาบานแล้วก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ส่วนโรบิเวียที่พูดไปตอนแรกแสดงว่าปุ๊กเอฟไม่ทัน เอฟทันแต่ อิชินอฟกับไม้เซตนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่นะคะในคลิปถัดไป แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Madam Cactus ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย